สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่งาน Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ครับและนี่ก็คือบูธของหนึ่งในค่ายรถสปอร์ตระดับตำนานที่ผมเชื่อว่าหลายคนชื่นชอบอย่างแน่นอนนั่นคือค่าย Porsche นะครับผมและที่อยู่ข้างผมคือความสปอร์ตแนวใหม่ของเขานะครับ Porsche Cayenne E Hybrid ครับผมตัวถังของเขาเนี่ยมีการปรับโฉมให้มีความปราดเปรียวมากขึ้นเห็นได้ชัดจากไฟหน้าของเขามีลักษณะที่สวยงามรับกับกันชนด้านหน้านะครับผมเขามีทางเลือกสองแบบด้วยกันนะครับข้างๆผมนี่สีแดงสวยงามนี่คือ Porsche Cayenne E Hybrid ที่ใช้ตัวถัง เอส ยู วี ใครต้องการความบึกบึนผสมความสปอร์ตคันนี้แหละครับผมหรือหากต้องการความสปอร์ตมากขึ้นยังมีทางเลือกคือ Porsche Cayenne E Hybrid Coupe ครับผมคันข้างๆสีเทาสวยงามแบบนี้สองทางเลือกสองสไตล์พันลุยของ Porsche แต่แน่นอนนะครับว่าความแรงของยุคสมัยนี้คือรถยนต์ไฟฟ้าทาง Porsche ก็มีให้เช่นกันนั่นคือ Taycan นะครับแต่คันที่ผมสนใจเป็นพิเศษคือคันนี้ครับ Taycan จี ที เอส นะครับมีความแรงที่เรียกได้ว่าสะใจแน่นอนแล้วก็สามารถขับขี่ทั่วไปได้ดีเช่นกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสมรรถนะยุคใหม่จาก Porsche Taycan ครับ เอาละครับที่อยู่ข้างผมตอนนี้ก็คือรถยนต์ที่เชื่อว่าหลายคนจะต้องคุ้นเคยกันดีนั่นคือ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับจะเป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง ที่ไม่ธรรมดาเพราะเป็นรหัส จี ที สาม นะครับมีตัวแรงพิเศษแล้วก็เสริมชุดแต่งมันพายเรซิ่งด้วยเร้าใจกว่าเดิมแน่นอนครับ ต่อไปเป็นคันสุดท้ายนะครับผมอยากจะบอกว่านี่คือ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง ที่ไม่เหมือนใครเพราะนี่คือ เก้าหนึ่งหนึ่ง Dakar นะครับเขาเป็นการปรับแต่งตัวถังของ เก้าหนึ่งหนึ่ง ให้สามารถลุยทางสมบุกสมบันได้ด้วยนะครับเรียกว่าเป็นการลุยทางฝุ่นมากกว่าเหมือนแรลลี่เพราะว่านี่คือตำนานของ Porsche นะครับเคยไปแข่งใน Dakar มาแล้วก็เรียกว่าใครอยากได้ความเร้าใจที่ไม่ใช่แค่ทางเรียบทางฝุ่นก็ลุยได้คันนี้แหละครับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Dakar นะครับเอาละครับนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Porsche ซึ่งมีความหลากหลายและเร้าใจไม่แพ้ใครนะครับผมอยู่ในบูธนี้ครบครันอย่างแน่นอนความสปอร์ตระดับตำนานแบบนี้ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม กับบูธ Porsche ครับ